สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่านพันตำรวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพาณิชย์นะครับ คุณหมอนั่งอยู่ข้างๆผม เพราะว่าผมมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอครับเพราะว่าในยุคนี้ใครๆก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ
แต่เขาบอกว่าสุขภาพของเราจะแข็งแรงได้เนี่ย you are what you eat เขาบอกขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกินอะไรเข้าไป
ครับใช่
เขาบอกการดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดก็คือการเลือกของดีเข้าไปในร่างกาย ทีนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตมาตอนนี้ยังเรียกว่าโตอยู่นะฮะยังไม่เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
ผมก็ได้ยินคนเนี่ยเขานิยมแนะนำตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยครับคุณหมอเขาพูดถึงเรื่องของน้ำมันปลา
ครับ ครับ ครับ
นะทีนี้น้ำมันปลาเนี่ยผมก็เกิดข้อสงสัยครับคุณหมอเราได้ยินแหละว่าปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์
ใช่
แต่พอคนบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยเขาก็นิยมรับประทานกัน แต่ผมได้ยินคำอยู่สองคำคือคำว่าน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลา ผมเลยอยากถามคุณหมอก่อนว่าต่างกันยังไงน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยฮะ
ครับ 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 น้ำมันตับปลาก็เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากตับของปลาจริงๆ เป็นตับของปลาคอสส่วนใหญ่นะครับสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยเด็กๆเด็กๆยุคนั้นเนี่ยก็จะได้รับประทานน้ำมันปลานี่ถือว่าเป็นของวิเศษเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสารบำรุง
อ๋อส่วนที่เป็นตับครับ ครับครับ ครับ
จะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน D
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย ด้วยความที่วิตามิน2อย่างเนี่ยมันทานเยอะเกินไปเนี่ยมันขับออกไม่ได้
ครับ
มีโอกาสเป็นพิษสูงอีกทั้งน้ำมันจากตับปลาทะเลเนี่ยมันเป็นที่สะสมของสารพิษ ปรอทตะกั่วเยอะมากเลย
อืม ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ ตัววิตามินเองก็ไม่มีมีความเป็นพิษได้แล้วก็มีปนเปื้อนเยอะเนี่ยความนิยมก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่น้ำมันปลาเนี่ยก็คือน้ำมันที่สกัดมาจากเนื้อกระดูก
ครับ อืม
ก้างของปลา
ครับ
มีการบีบอัดมาแล้วก็เอา สารสกัดเนี่ยซึ่งเป็นไขมันกรดไขมัน
ของทั้งตัวมันทั้งตัวปลา
ใช่ครับนะเอาจากเนื้อปลามาเอาจากกระดูกปลาเอาจากหัวปลามาเนี่ย
เอาจากเนื้อปลา ครับ ครับ
นะอย่างนี้น้ำมันอันนี้ออกมาเป็นกรดไขมัน
ครับ
นะซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นน้ำมันปลาครับ
อืมดังนั้นก็เรียกว่าแหมมันสกัดมาแล้วอ่ะมันคือประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ละ
ใช่ครับ
เรียกว่ามาเป็นน้ำมันปลาละไม่ได้แค่ตับแต่เพียงอย่างเดียว
ฮะ ครับคือตับนี่ถือว่าเป็นยุคเก่า
นะ ครับ
ตอนนี้การมาเสริมวิตามิน A วิตามิน D เนี่ยก็ทุกคนก็หลีกเลี่ยงละเพราะว่ากลัวความเป็นพิษของวิตามิน 2ตัวนี้
ครับ อ่า ครับทีนี้เราเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ประโยชน์โดยตรงครับคุณหมอคือผมเองเนี่ยผมรู้อยู่แค่ว่ากินปลาแล้วฉลาด
ครับ ครับ ใช่
<laughs> เพราะว่าผู้ใหญ่เขาสอนมาเขาบอกว่ากินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดแต่ในทางการแพทย์เขาบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ส่งผลดีต่อร่างกายหลายอย่างอยากให้คุณหมอช่วยขยายความให้ฟังนิดนึงนะ
ถูกครับก็ อ่า ครับ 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 น้ำมันปลาโดยเฉพาะจากปลาทะเลนะครับก็จะมีกรดไขมันในกลุ่มโอเมก้า
ครับ
3 สูงครับ
อ่าครับ
ซึ่งกรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยประกอบไปด้วย EPA DHA ก็คือกรดไขมัน 2 อย่างนี้
ครับ
ร่างกายสร้างไม่ได้
ครับ
ก็ต้องได้จากภายนอกนะครับ สาร กรดไขมัน 2 ตัวนี้เนี่ย มีประโยชน์อย่างมาก
ครับ
ถือว่าเป็นกรดไขมันชนิดดีเลิศ
อืม
นะครับเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ในตัว DHA เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลัก ของสร้างเซลล์ในสมอง
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยการพัฒนาสมองการเรียนรู้ความจำต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเด็กเด็กที่อยู่ในท้องเลยเนี่ยนะครับนะจนกระทั่งเด็กแรกคลอดมาเนี่ยก็ต้องการน้ำมันปลาต่อเนื่อง
ครับ อืม
เพื่อต้องการ DHA เนี่ยเข้าไปบำรุงสมองเรื่องการมองเห็น
ครับ มันมีพัฒนาการ
นะ ต่างๆใช่ครับ
ทางสมองด้วย
นะครับนั่นคือประโยชน์ตัวแรก
ครับ
ตัวต่อมาก็คือตัว EPA นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวต้านอักเสบ
ครับ
แล้วก็ต้านเกล็ดเลือด
อืม
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่า คือการอักเสบเนี่ย คือกระบวนการที่จะเร่งความแก่เร่งความเสื่อมเร่งการตายของเซลล์เร่งการกลายพันธุ์ของเซลล์
ครับ ครับ
เรานึกภาพออกไหมครับว่ากระบวนการอักเสบที่มากเกินไปเนี่ยนะฮะ จะทำให้แก่เร็วแน่นอน
เซลล์มันเสื่อม ครับ
แก่เร็วเสื่อมเร็วตายเร็วกลายพันธุ์เร็วเป็นมะเร็งง่ายอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย เขาถึงบอกว่าการ ทานน้ำมันโอเมก้า 3 เนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรดไขมันชะลอวัย
อ๋อเพราะว่ามันจะทำให้
ครับ
ข้างในเราเนี่ยมันอักเสบน้อย
ใช่ครับ
พอมันอักเสบน้อยเนี่ยออกซิเดชันมันต่ำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้เรามีการเสื่อมที่ช้าลง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้ข้างในเนี่ยอย่าอักเสบบ่อยนะ
ใช่ครับถ้าการอักเสบมีความสมดุลเนี่ยร่างกายก็จะไม่เสื่อมไม่มีโรค
ครับ ครับ
ไม่กลายพันธุ์โอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็ง
ครับ
มันก็ลดลงใช่ไหมครับ
ครับ
นะแล้วก็ยังมีซ้ำ น้ำมันปลาเนี่ยยังถือว่าเป็นน้ำมันแห่งความสุข
อ่า
เพราะว่ามันมีส่วนไปช่วยทำให้สารเซโรโทนินในสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นเรามีอารมณ์ดีขึ้นถึงได้มีการใช้น้ำมันปลาไปในแง่ของการต้านอักเสบเนี่ยก็จะไปใช้ในเรื่องของรูมาตอยด์เรื่องของ
ครับ ครับ
โรค SLE นะครับโรคการอักเสบทั่วๆไปเนี่ยนะครับโรครอบหอบหืดในเด็กในผู้ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะส่วนเรื่องของการให้ความสุขก็คือให้ในคนไข้ที่มีความซึมเศร้า ก็สามารถที่จะได้ประโยชน์จากการบริโภคน้ำมันปลา
ครับ
นะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องของ การที่เขา มีฤทธิ์ในการ ต้านอักเสบแล้วเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือด
ครับ
อันนี้คือสำคัญมากๆเลย
อืม
เพราะว่า ร่างกายเนี่ยจะมีกระบวนการ มีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในผนังหลอดเลือดนะครับก็จะมีการ
ครับ
เกิดลิ่มเลือดเพื่อจะมาพอกทำให้เลือดมันหยุด
อา
ซึ่งถ้าหากว่า เกล็ดเลือดทำงานมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดลิ่มเลือดมากมายเต็ม
มันก็จะตันๆหน่อย
หลอดเลือดมันก็จะหลุดลอยไปนะครับนี่คือประเด็นที่ทำให้เกิดอันตรายมาก
ครับ ครับ
ในการที่การหลุดลอยของลิ่มเลือดเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ซึ่ง น้ำมันปลาเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการ ควบคุมทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยไม่ทำงานมากเกินไป
อ้อ
ลิ่มเลือดก็จะ ไม่เกิดมากจนกระทั่งหลุดลอยไปถึงไปอุดตันต่างๆเห็นไหมภาพรวมเราจะเห็นว่าทั้งบำรุงสมอง
ครับ ไปอุดตัน ครับ ส่งผลถึงชีวิตเลยนะครับนั่นน่ะอุดตันที่
อันนี้แน่นอนเลยครับไปอุดตันเลือดในสมองก็อัมพฤกษ์อัมพาตอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นี่คือน่ากลัวมาก
ร่องรอย ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งยัง ไอ้บทบาทเหล่านี้เนี่ยนะฮะ เป็นบทบาทซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตแต่ละคนเพราะเราทุกคนต้องได้รับ
ครับ
นะและไม่หนำซ้ำเนี่ยเขายังสามารถที่จะไปลดไตรกลีเซอไรด์
อืม ครับ
นะมีประสิทธิภาพสูงในการลดไตรกลีเซอไรด์ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจนะครับ
ครับ ครับ ไตรกลีเซอไรด์นี่เป็นไขมันชนิดที่ยิ่งน้อยได้ยิ่งดี
ครับน้อยคอเลสเตอรอลน้อย
นะครับ
LDL น้อยก็ดีไตรกลีเซอไรด์น้อยก็ดี
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำมันปลานี่ดูเหมือนเป็นฮีโร่นะคุณหมอในการที่จะเข้าไปจัดการทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดูทั้งชะลอวัยก็ดี
ใช่
นะแถมว่ามันทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขมันก็มีและแถมต้านอักเสบในหลายๆอย่างในร่างกายด้วยนะครับอย่างว่าพอร่างกายมันไม่อักเสบก็มีความสุขของคุณหมอมันก็สัมพันธ์กัน
ครับ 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 ทุกอย่างในอาการทุกอย่างที่เราเกิดบางอย่างมีอาการโดยไม่มีโรคเนี่ย
ครับ
ก็คือกระบวนการอักเสบเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร
ครับ ครับ
ทำไมถึงปวดทำไมถึงเจ็บทำไมถึงไม่สบายอย่างเงี้ยกระทั่งกระบวนการนอนการอะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอักเสบทั้งนั้นเลย
ครับ อืมครับทีนี้วิธีการในการเลือกรับประทานน้ำมันปลาครับคุณหมอเรามีหลักการในการจะพิจารณายังไงบ้างไหมครับ
นะครับ ครับ ครับ
การเลือกรับประทานน้ำมันปลา
สำหรับคนทั่วๆไป
ครับ
ที่ต้องการโอเมก้า3นะครับก็ควรจะมีสัดส่วนของ
ครับ
EPA ต่อ DHA เนี่ยในสัดส่วนที่ประมาณสัก3 ต่อ 2 ประมาณนั้นนะครับก็คือต้องได้ทั้ง2อย่าง
ครับ อ่า
นะครับ
ซึ่งในน้ำมันปลาเนี่ยมี
ครับเราก็ควรจะเลือก
EPA อ่าครับ
ที่มีทั้ง EPA ทั้ง DHA
เลือกที่มีทั้งคู่ครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วในสัดส่วนที่พอเหมาะก็ประมาณ 3 ต่อ
ครับ
2 ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับครับ
แหล่งที่มาเนี่ยก็ควรจะเป็นปลาทะเลน้ำลึก
อ่าครับ
นะครับไม่มีการปนเปื้อนของสารตะกั่วประหลอดและที่สำคัญเนี่ยก็คือ
ครับ
จะต้องไม่มี กระบวนการ ทำให้เกิดการหืนของน้ำมันที่
อืมมันสกัดมาเป็นน้ำมัน
เรานำมา เพราะมันเป็นน้ำมันที่ไม่อิ่มตัว
พอมันหืนคือมันเหมือนจะเสียอย่างไงบ้าง
มันทำงานกับออกซิเจน
อ่า
ใครคือไขมันเนี่ยกลัว2อย่าง
ครับ
คือกลัวออกซิเจนกับกลัวน้ำ
ครับ
ถ้ามีการปนเปื้อนของออกซิเจน ในน้ำมันเนี่ยออกซิเจนนั้นก็จะไป ทำปฏิกิริยากับไขมันที่ไม่อิ่มตัว
อ่าครับ
ก็เกิดการเสื่อมของน้ำมันเกิดขึ้นเกิดความหืนเกิดขึ้นซึ่งเป็นสารที่มีพิษเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ มันเหมือนเน่าเสีย
ใช่ครับ
เหมือนเน่าเสีย
หรือไม่ก็คือทำยากับน้ำ
ครับ
เรียกว่าไปเป็นไฮโดรไลซิสเนี่ยก็คือการที่น้ำไปทำยากับไขมันเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้เกิดความเป็นกรดเพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดการเสื่อมของกรดไขมันเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
โรงงานผู้ผลิตเนี่ยควรจะต้องมีแลบวิเคราะห์ของตัวเอง
ครับ
ที่สามารถวิเคราะห์ความหืนความเป็นกรดเนี่ยได้
ครับ
นะเพื่อจะได้รับประกันได้ว่าน้ำมันที่นำมาใช้เนี่ยนำมารับประทานเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ซึ่ง มาไม่มีความหืน
ครับ
แล้วก็ไม่มีความเป็นกรดที่เกินกว่ากำหนดครับ
มันจะได้รับประทานไปแล้วได้ประโยชน์เต็มที่ด้วยและปลอดภัยด้วย
ครับใช่ครับไม่มีความเป็นพิษเกิดขึ้น
ไม่มีความเป็นพิษเกิดขึ้นด้วยเพราะพูดถึงความหืนเนี่ยมันก็เหมือนน้ำมันที่ บางชนิดที่พออยู่ไว้นานๆเจอออกซิเจนเนี่ยกลิ่นมันเปลี่ยน
กลิ่นจะเปลี่ยนใช่
กลิ่นมันเปลี่ยนนั่นแปลว่ามันมีโอกาสก่อให้เกิดความเป็นพิษละ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานเพราะฉะนั้นหลักการก็คือต้องมี DHA และมี EPA ในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วก็มีระบบการตรวจสอบของห้องแลบในการที่จะคอยวิเคราะห์ผลของน้ำมันชนิดนี้ว่ามีความสมบูรณ์และไม่มีความเป็นพิษ
ครับ ครับ ครับ
นะจึงจะสามารถส่งมอบให้กับผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจผู้บริโภคก็รับประทานด้วยความมั่นใจด้วยนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของบุคคลที่ควรทานน้ำมันปลาผมเองเนี่ย
ใช่ถูกครับ อืม
แน่นอนว่าได้มีโอกาสเจอคนรอบๆตัวคนชอบถามว่าให้ลูกกินได้ไหมให้พ่อให้แม่กินได้ไหมตัวเองกินได้ไหมให้คุณหมอไขข้อข้องใจตรงนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ ก็อย่างที่บอกว่ากรดไขมันจำเป็นเนี่ย มันเป็น ความจำเป็นที่คนทุกคนนะต้องได้รับตั้งแต่
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกรดไขมันจำเป็น
ใช่ครับตั้งแต่อยู่ในท้อง
<laughs> ครับ ครับ
นั่นเด็กจะพัฒนาสมองเนี่ยถ้ามี EPA DHA ที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเด็กก็จะมีการพัฒนาการเรียนรู้การเจริญเติบโตของสมองการมองเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
ได้อย่างสมบูรณ์ ฮะคลอดออกมาเสร็จเนี่ยสมองเองเด็กเองก็ยังไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่
ที่คุณหมอพูดตอนนี้คือหมายความว่าเด็กที่อยู่ในท้องแปลว่าคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยสามารถรับประทานน้ำมัน
ฮะ เราพูดถึงโอเมก้า3ก่อน
โอเมก้า3ก่อนครับ
ใช่ครับเด็กแม่อาจจะไปเลือกทานปลา
อ่าให้มัน่มีกรดไขมันชนิดนี้ครับครับ
ที ไม่มีปนเปื้อนมาก่อนใช่ครับนะส่วนการจะเสริมหรือไม่เนี่ยเราอาจจะ ไม่แนะนำในกลุ่มนี้
คนท้อง
ครับ
อ่า
นะแต่ว่าสำหรับ ความต้องการเนี่ยทุกๆคนเนี่ยต้องการ
ต้องการครับ
นะครับนะมีคำแนะนำจาก สมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะมี EPA DHA รวมกันเนี่ย500 มิลลิกรัมขึ้นไป
อืมต่อวัน
ต่อวันน้อยสุดนะครับน้อยสุดลงไป
ครับ น้อยสุด ครับ
นะดังนั้นถ้าเราทานเยอะกว่านั้นเนี่ย ก็ได้ประโยชน์ครับได้ประโยชน์มากขึ้น
ไม่เสียหาย ไม่เสียหาย1,000 มิลลิกรัมต่อวันก็ได้
ครับแต่ไม่ควรจะคือแน่นอนเพิ่มมันมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าตัว น้ำมันปลาเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดเพราะฉะนั้นถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีข้อกังวลเรื่อง
ครับ เลือด
เลือดออกง่ายกว่าปกติ
เลือดออกง่ายเลือดไหลไม่หยุด
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยที่เขาเสริมน้ำมันปลาปริมาณมาก
ครับ ครับ
วันหนึ่งเป็น10 กรัมขึ้นไปเนี่ย
อืม
ก็จริงๆก็ไม่มีอุบัติการณ์ในการเลือดออกที่มีนัยสำคัญนะครับแต่ว่า
ครับครับ
โดยที่ มันมีความมีเหตุเป็นเหตุเป็นผลว่ามันมีผลต่อเกล็ดเลือดเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเยอะไปก็อย่าไป
เอาที่มันพอดีดีกว่าฮะอย่าหักโหมกินกันขนาดนั้นเลยก็เอาเป็นว่า500ถึง1,000มิลลิกรัมต่อวัน
ขับอย่า ไปเยอะเกินไป ใช่ ครับก็500 1,000ก็โดยทั่วไปเนี่ยก็คือจำกัดอยู่ที่ว่าไม่ควรเกิน
เป็นแบบนั้น
3,000 มิลลิกรัม
ไม่ควรเกิน3,000
ของ EPA บวกกับ DHA
ครับ
3,000
ครับเพราะฉะนั้นเด็ก สักกี่ขวบดีคุณหมอที่เริ่มทาน ถ้ากลืนได้
เอางี้ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยพยายามให้ทานปลาไว้แล้วกัน
ทานปลา
ให้ทานปลาไว้ถ้าเราก็แนะนำ
ครับ
ถ้าจะเป็นอาหารเสริมก็แนะนำในผู้ใหญ่ไป
ครับ
นะครับในผู้ใหญ่ก็สำหรับผู้ใหญ่เลยก็1เม็ด1แคปซูลเช้าเย็นไปเลยเราจะได้EPA
ครับ
DHA รวมกันเนี่ยเม็ดละ300มิลลิกรัมรวมแล้วก็จะได้600มิลลิกรัม
ครับ
600มิลลิกรัมก็เกิน500ไป
ครับ
100 มั่นใจไว้ก่อน
ครับ อืมแต่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่มีลูกในวัยเรียนคุณหมอเขาก็มีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
ช่วยเรื่องของระบบการทำงานของสมอง
ครับ
ผมเห็นบางคนถึงขนาด เขาเล่ากันนะถึงขนาดเจาะให้ไอ้แคปซูลน้ำมันปลาเนี่ยออกมาเป็นน้ำนะแล้วก็แต่มันจะมีความคาวนิดนึง
เข้า ใช่ใช่ครับมันกินยากครับ
นะแต่ว่าเด็กบางคนที่โตหน่อยอะคุณหมอที่เขากลืนได้
ฮะ ก็กลืนได้
โตแล้วกลืนได้ปลอดภัยอันนั้นเขาคงทานได้ใช่ไหมเลือกเม็ดเล็กทานได้
ก็เลือกเม็ดเล็กนะก็เม็ดเล็กใช่ครับเลือกเม็ดเล็กทาน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น วัยไหนก็ตาม มีโอกาสที่จะได้รับการดูแล
ครับ
สมองดูแลเรื่องของระบบการอักเสบต่างๆจากน้ำมันปลาตัวนี้
ครับ ใช่ครับถูกครับมี
ครับ
มันสารอาหารจำเป็นเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่เริ่มมีชีวิต
ครับ
ก็ต้องได้รับ
เพราะมันเป็นกรดไขมันจำเป็น
สารใช่ครับต้องได้รับสารพวกนี้
ครับมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอ
ก็ประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องผู้ที่ได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับก่อน
ครับ
พวกที่ได้ยา ละลายลิ่มเลือดต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่แนะนำ
ครับ
รวมทั้ง
อืม
คนที่จะเข้าไปผ่าตัดใหญ่
ครับ
แต่ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆเราคงไม่กังวลนะก็ทานต่อเนื่องได้แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปผ่าตัดใหญ่ก็
ครับ อาจต้องเว้นนิดนึง
งดไปสักเอาเต็มที่สบายใจเลยก็คือสัก7วัน
ครับครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาผ่าตัดก็จะทำให้ระบบเลือดเป็นปกติ
ใช่ครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำมันปลาซึ่งเราได้ยินคุ้นหูกันมาตั้งนานแล้ววันนี้รู้แล้วว่าต่างจากน้ำมันตับปลายังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าน้ำมันปลาเนี่ยไม่ได้มีข้อดีเฉพาะแค่เรื่องของการบำรุงสมองแต่ยังมีข้อดีอีกมากมายเลยทีเดียวที่ช่วยทำให้เราสามารถต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสเราทานอาหารปกติด้วยแล้วก็เสริมด้วยกรดไขมันที่จำเป็นก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับและเดี๋ยวเราพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสารอาหารสำคัญที่เราเอาไว้ใช้ในการดูแลตัวเองได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับครับ สวัสดีครับ